สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เจอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเบียร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ จะมาพบในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยโรงเรียนของเรา วันนี้คุณครูเบียร์จะเด็กๆไปรู้จักห้องเรียนของเรากันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จัก มุมต่างๆในห้องเรียนของเรา เดี๋ยวคุณครูมีเพลงหนึ่งเพลงมาให้เด็กๆได้ตามพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย มาโรงเรียนมีเพื่อนมากมายเหงาจะตายอยู่บ้านคนเดียว มาโรงเรียนมีเพื่อนครูเพียอยู่บ้านคนเดียวมาโรงเรียนดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เอาใหม่หนึ่งเที่ยวนะคะตามพร้อมกับคุณครูเลย หนึ่ง สอง สาม มาโรงเรียนมีเพื่อนมากมายเหงาจะตายอยู่บ้านคนเดียว มาโรงเรียนมีเพื่อนครูเกลียวอยู่บ้านคนเดียวมาโรงเรียนดีกว่า โรงเรียนก็จะเห็นมุมกระเป๋านะคะ เมื่อเด็กๆมีที่แขวนกระเป๋าของตัวเองตามสัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ ก็ให้เด็กๆแขวนตามสัญลักษณ์ของตัวเองเลยค่ะ ต่อไปมุมวางรองเท้า เด็กๆก็วางรองเท้าของตัวเองไว้ที่สัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ ต่อไป มุมหนังสือ จะเป็นมุมให้เด็กๆได้อ่านหนังสือนิทานต่างๆมากมายเลยค่ะ ความตามความสนใจของเด็กๆค่ะ ต่อไป มุมวิทยาศาสตร์ ก็จะเป็นมุมที่ให้เด็กๆได้ทำการทดลองค้นคว้า ด้วยตัวเองนะคะ โดยจะมีครูคอยช่วยเหลือในการทดลองค่ะ ต่อไปจะเป็นมุมเกมการศึกษานะคะ ก็จะเป็นเกมต่างๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้และได้เล่นกับเพื่อนๆนะคะ ต่อไป จะเป็นมุมศิลปะค่ะ มุมนี้ จะเป็นมุมศิลปะเพื่อให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมศิลปะ ในการเรียนรู้ต่างๆค่ะไปค่ะจะเป็นมุมบล็อกมุมนี้เด็กๆจะสนุกสนานเลยค่ะเด็กๆจะได้เล่นบล็อกต่างๆตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ ต่อไปมุมดื่มน้ำ เวลาเด็กๆเหนื่อยหรือหิวน้ำก็จะไปที่มุมดื่มน้ำนะคะดื่มเสร็จแล้วก็เอาแก้วมาเก็บ ที่สัญลักษณ์ของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะจะเป็นมุมเก็บที่นอนนะคะมุมนี้ก็เมื่อเด็กๆตื่นนอนเสร็จแล้วก็เอาที่นอนของตัวเองมาวางไว้ ที่เก็บที่นอนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นมุมแต่งตัวนะคะเมื่อเด็กๆล้างหน้าเสร็จแล้วก็มามุมแต่งตัวเลยค่ะมาหวีผมปะแป้งให้สวยงามก่อนกลับบ้านค่ะบ้างคะเด็กๆห้องเรียนของเราน่าอยู่ไหมคะ เด็กๆอยากมาโรงเรียนหรือยังคะ ถ้าหมดโควิดนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนอะไรคะเด็กๆอ่าเก่งมากเลยค่ะโรงเรียนวัดไทรทอง แล้วเจอกันใหม่ เมื่อหมดโควิดนะคะ และก็ที่สำคัญสุดท้ายนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆและผู้ปกครองทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองให้ปลอดภัย จากโรคโควิด สิบเก้า นะคะด้วยการหมั่นล้างมือ ด้วยเจลหรือ สบู่นะคะหากเด็กๆหรือผู้ปกครองคนไหนออกนอกบ้านก็อย่าลืมสวมแมสเพื่อความปลอดภัยของตัวเองค่ะ แล้วอย่าลืมส่ง รูปถ่ายมาในไลน์กลุ่มของคุณครูด้วยนะคะวันนี้ครูเบียร์ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย